นะฮะช่วงนี้หลายคนเป็นห่วงว่าเรื่องของการซื้อขายจะมารบกวนสมาธิของมุ้ยในการเล่นฟุตบอลไม่มีนะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบ
ครับ
ไม่เกี่ยวกันเลยมันคือข่าวเป็นเรื่องของข่าวแล้วก็ ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจข่าวมากมายก็คือดีใจที่มีข่าวแต่ว่าหน้าที่ของผมตอนนี้ก็คือทำผลงานให้ดีที่สุดคือทำผลงานให้มันเหมือนเดิมรักษามาตรฐานให้มันดีผมว่าข่าวที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผมเลย
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่เนาะในการจัดการทุกอย่างนะ
ก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมถึงแม้ว่าผมแบบ อยากไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบผ่านการซื้อตัวผ่านการคุยกับข้างบนอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
ครับ
เหมือนผมเป็นตัวเลือกเป็นอะไรอะเขาเรียกว่าเป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยในการที่จะแบบไปหรือไม่ไปอะไรเงี้ยซึ่งทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ผมคนเดียวอะไรเงี้ยมันอยู่กับข้างบนซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรเลย
ก็อย่างที่ผู้บริหารบอกว่ามุ้ยเป็นเหมือนลูกชายของเขาคนหนึ่งที่เขาดูแลให้ดีที่สุดนะ
ครับ